ชาตรี สิริจันโท สุดยอดสายเหนียวอีกหนึ่งรุ่น สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโค คุย.โวเรื่องพระเครื่อง สำหรับเหรียญสุดยอดสายเหนียวพิธีดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เหรียญนี้เขาเรียกเหรียญชาตรี สิริจันโท ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หน้าตาจะเป็นยังไง รับชมกันเลยครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญดี ปีลึกๆพิธีใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญสายเหนียวนะครับ ที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคายังไม่แพงแต่ว่าพิธีการจัดสร้างนี่สุดยอดนะครับ อันนี้เขาเรียกเหรียญชาตรีนะครับนี่นะครับ เหรียญชาตรีสิริจันโทนะครับ เหรียญชาตรี สิริจันโท อันนี้เป็นพิมพ์ของอ่า เจ้าคุณอุบาลีนะครับนี่นะครับ เจ้าคุณอุบาลีนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับนี่นะครับ อ่าอ่าสิริจันโทนะครับ ด้านล่างนะครับ อ่าข้างหลังนี่จะเขียนว่าชาตรีนะครับ แล้วก็จะเป็นยันข้าวหลามตัดนะครับ ยันห้าข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้มันจะมีสามพิมพ์นะครับสามพิมพ์คือมันอยู่ในชุดของอ่าชุดเขาเรียกชุดไตรภาคีนะครับ สมทบบูรณะนะครับอันนี้ชุดนี้จะจัดสร้างโดยคณะ กรรมการนะครับ พัฒนาวัดหนองหลวงตำบล บางลี่อำเภอท่าวุ้นนะครับ จังหวัดลพบุรีจัดสร้างขึ้นนะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อจะหารายได้นะครับ ตั้งกองทุนสิริจันทรนิธิขึ้นมานะครับเหรียญนี้สร้างก็เพื่อแจกนะครับ แจกสมนาคุณแก่ผู้ที่บริจาคสมทบทุนนะครับเหรียญนี้ก็จะมีสามพิมพ์อย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีพิมพ์นี้ครับ พิมพ์รูปไข่นะครับ พิมพ์รูปไข่ด้านหลังจะระบุนะครับนี่นะครับ ชาตรีนะครับเขาเรียกเหรียญชาตรี สิริจันโทนะครับ แบบนี้นะครับเหรียญรูปไข่แล้วก็จะมีเป็นเหรียญกลมนะครับ เหรียญกลมเขาเรียกเหรียญโชคทวี แล้วก็จะเป็นเหรียญมีเหรียญรูปอาร์มนะครับ เหรียญรูปอาร์มอันนั้นเขาเรียกเหรียญนินิรันตรายนะครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับ เหรียญชุดนี้นะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ พุทธาภิเษกที่อุโบสถวัดบรมนิวาสกรุงเทพนะครับ ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ รวมเกจิชื่อดังเลยนะครับ ก็พุทธาภิเษกก็ก็จะมีหลวงปู่สิมนะครับ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับ เชียงใหม่ พระอาจารย์จวนวัดภูทอกหนองคายนะครับ พระอาจารย์วัน วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมสกลนคร หลวงพ่อคูณวัดบันไลนะครับ มีหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อทบวัดช้างเผือกนะครับ หรือวัดชนแดนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีหลวงหลวงพ่อมีนะครับ วัดเขาสมอคอนเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีเกจิอีก หลายท่านอีกนะครับ ที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อขึ้นมานะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่สุดยอดจริงๆนะครับเหรียญนี้นะครับพิธีสุดยอดมากๆนะครับ สำหรับเหรียญชาตรีนะครับเหรียญชาตรีก็จะเป็นพิมพ์รูปไข่แบบนี้นะครับดูพิมพ์ทางด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะ พื้นผิวเหรียญนะครับก็มองดูเหมือนจะนี่นะครับมองดูจะ เว้าลงไปเป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะครับนี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับพระครูบาลีนะครับ นี่นะครับจะมีเม็ดในตานะครับเม็ดในตาอ่า คมๆนะครับเม็ดในตาคมๆโดยเฉพาะฝั่งทางด้าน ซ้ายมือของเรานะครับนี่นะครับ จะมองเห็นเป็น เม็ดในตาคมชัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับจะมองเห็นเป็นเม็ดในตาคมชัดหน้าตาก็จะแบบนี้นะครับนี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับแล้วก็จุดเด่นอีกตรงหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับจะมีเม็ดไฝนะครับเป็นเม็ดกลมๆติดอยู่นะครับนี่นะครับ ต้องติดชัดนะครับเม็ดนี้นะครับ นี่นะครับเม็ดไฝตรงนี้นะครับ จะมีเม็ดไฝติดอยู่นะครับหนึ่งเม็ดนะครับกลมๆนูนๆนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดก็ต้องมานะครับนี่นะครับ นิ้วจีวงจีวร โดยเฉพาะนิ้วมือนะครับ นี่นะครับลักษณะนิ้วมือครับดูดีๆนะครับนี่นะครับ กางออกมาอย่างนี้เป็นแท่งนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนิ้วมือเป็นนิ้วมือนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกตรงหนึ่งนะครับนี่นะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับเป็นแท่งแล้วก็จะเป็นลวดลายที่สวยงามนะครับเป็นแท่งหนาๆใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับม้วนหางนะครับดูนะครับ นี่นะครับลักษณะฟอนต์ตัวหนังสือนะครับสิริจันโทนี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับพิมพ์ด้านหลังนะครับก็ความคมชัดนะครับพื้นผิวก็ต้องเรียบตึงนะครับคมชัด นะครับพื้นผิวเรียบตึงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่นะครับตรงเหลี่ยมตรงนี้จะมีรอยการแกะพิมพ์เกินออกมานะครับเป็นแท่งออกมายื่นออกมาหนึ่งแท่งแบบนี้นะครับ อ่าแกะเกินแบบชัดๆนะครับนี่นะครับเป็นแท่งออกมาชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะทั่วไปนะครับนี่นะครับ ตัวหนังสือนี้เป็นแท่งคมชัดแบบนี้เลยนะครับชาตรี เส้นสายของลายยันนะครับข้าวหลามตัดนูนเด่นชัดนะครับตัวอักขระชัดเจน นะครับนี่นะครับ พื้นผิวเรียบตึงเป็นธรรมชาติ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับพิมพ์ทางด้านหลังนะครับลักษณะตัวตัดเบอร์ตัดนะครับนี่นะครับมันก็จะตัดหยาบตัดฉีกนะครับ นี่นะครับลักษณะเบอร์ตัดนะครับ จะมองเป็นสองชั้นนะครับเหมือนสองชั้นเลยนะครับนี่นะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่นะครับ จะมีขอบตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับ แต่โดยรวมแล้วจะตัดฉีกแบบนี้นะครับนี่นะครับ ตัดหยาบตัดฉีกนะครับเขาเรียกกันนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ฝั่งทางด้าน ขวามือของเราก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ จะตัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่สายเหนียวที่น่าเก็บสะสมนะครับ ราคายังไม่แรงนะครับ ยังไม่แพงนะครับ น่าเก็บสะสมมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ ยิ่งสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราเรียกเหรียญ ชาตรีนะครับนี่นะครับเหรียญชาตรีสิริจันโทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับนี่นะครับ ก็สุดท้ายคลิปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ